มาครับพี่น้องมื้อนี้มาย่างปลา นี่ครับปลากา ย่างปลากา มีปลากาอยู่สองตัวครับ อันนี้เป็นปลากาย ย่างคือกันครับ ย่างก็ สามตัวกัน โอ้เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ย่างปลาปิ้งปลา หอมๆเด้อ อาจจะ ใส่อยู่ได้ตำแจ่วบ่ล่ะมัน ควันกำลังออก ปลาหมอตาลปลาหมอตาล พอได้ปิ้งอยู่ครับ นี่ครับตัวใหญ่ป่ะครับนี่ตัวใหญ่ อู้ยุงมาแล้ว ถ่าสุกก่อน หอมแล้วครับพี่น้องสุกแล้วเนี่ยเห็นบ่ แต่กินบ่ครับ แต่แซ่บอยู่ ว่าจะไปตำแจ่ว โอ้ยทานกับมืดแล้วนะ ปิ้งจนท่านมืดแล้วล่ะ โอ้ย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  โอ้ย เหมียวกันย่างดูขนาด เห็นปลาบ่ได้ครับพี่น้อง มันอยากกิน อืม ซื้อทานเพิ่มบ่ นี่ แซ่บ เนื้อกำลังหอมเลย อันนี้มักเกลือด้วยครับมักเกลือ สุกแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ สุกแล้วเห็นไหม นี่ก็ หมดแล้ว เริ่มมืดแล้ว ฟ้าก็ครึ้มครับพี่น้อง ฝนกระจักสิตกหรือบ่ตกในตอนแรกเนี่ย ครับ เดี๋ยว ปลาเนี่ยก็จะไปตำแจ่วแล้วครับ เดี๋ยวจะ พอกันไหมครับ